อะแดปเตอร์ฟาสต์ชาร์จแท้กับอะแดปเตอร์ทั่วไปต่างกันยังไง ผมจะใช้เครื่อง Samsung Note 4 เป็นเครื่องทดลอง ฟาสต์ชาร์จแท้เมื่อชาร์จกับ Samsung Note 4 กระแสจะออกประมาณ 1.5 แอมป์แรงดันจะออก 9 โวลต์ มาดูหัวชาร์จทั่วไป กระแสจะออก 0.4 แอมป์แรงดันออก 4 โวลต์ ต่างกันประมาณ 1 เท่าตัว